สวัสดีครับวันนี้เรามาออกแบบวงจรพื้นฐานนิวเมติกไฟฟ้าหนึ่งครับทำชุด power ครับถังลม ชุดปรับปรุงคุณภาพลม วาล์ว5 5-2ครับ ตั้งค่าเป็น pilot ครับ กลับด้วยสปริง แล้วก็กระบอกสูบสองทาง เอาที่เก็บเสียงออก ใส่รูระบายลมครับ ตั้งค่าเป็น Y1 ครับ ต่อสายลมครับ แล้วก็ทำชุด control ครับไฟบวก24ครับ แล้วก็ไฟลบครับ สวิตช์แบบล็อกครับ แล้วก็หมุนครับ270องศาครับ ตั้งค่าเป็น S0 ครับ แล้วก็สวิตช์แบบปุ่มกดครับ ตั้งค่าเป็น S1 ครับ แล้วก็โซลินอยด์วาล์วครับหนึ่งตัว ตั้งค่าเป็น Y1 ครับ ต่อสายวงจรครับ เข้าไฟลบครับ ทดสอบ กดสวิตช์ S1 ครับ S0 ครับ หลักการทำงานคือเมื่อกดสวิตช์ S1 นะครับ ไฟจะผ่านสวิตช์ S0 และ S1 ไปสั่งให้โซลินอยด์วาล์วของ Y1 ไปสั่งให้ กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกครับ เมื่อปล่อยกระบอกสูบจะเคลื่อนที่กลับครับ ขอบคุณครับ